เลย โดดเลย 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 โดดเลย
แล้ว บ่แม่น คนละคนคนละคน
เอาบ่
คนละคน
เอาใหม่ซะ
โอ้ย หัวใจวายซะเนาะ
โอ้ย บ่โดดจักเทื่อ อ้าว รอแล้วรออีก บ่โดดจักเทื่อ
เออ แม่นบ่โดด แล้วมันจังแล้วนะ มันลงมาบ่ได้แล้ว มันจังแล้ว หน่วยกู้ชีพกู้ภัยหาไปแม่ ไปเอามันลง กู้ชีพมาเลยเร็ว
โอ้ย ฝนตกจนบ่แห้งแล้วก็บ่ลง
10 นาทีแล้วว่างั้น
คิดอะไรอยู่นะ
เออ
มันจัง มันจัง มันลงไม่ได้
โดดเลย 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 โดดเลย
เปลี่ยนมาเนี่ย ลงบันได
ลงมา ลงมา ลงมา
คำดาว คำดาว
ลงบันได ลงบันได เห็นบ่ ลงบันได
เฮ้ย ไปแล้ว ไปแล้ว
นั่น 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 ไปแล้ว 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 เออ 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 เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ โอ้ โอ้
อย่าไปตีนทำเขาเด้อ
เอาแล้ว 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 เอาแล้ว
จับมือ
จับมือ จับมือ จับมือ จับมือ
เย้
จับมือ
ขึ้นไปถีบ
หนึ่ง
สอง
สอง
เออ
มันเตะ มือเขาหน้า เขาจับมือ เอามือเขาออก
เออ บ่ลงง่ายดอก
เขากลัวน้ำเข้าจมูก
เออ เอา เอาได้
อย่าน้ำเข้าหูดังตัว
โอเค
ไม่ต้องปิดจมูก ปิดจมูก
เออ อย่าน้ำเข้าหูดัง พัสมานะ
ก็เลยเป็นปัญหาของกลุ่มประเทศไทย โอ้ย กันเลยต้องมาลุ้นกันลงอีกเนี่ย
พอขึ้นไปยืนแล้วมันก็เลยแบบ
โอ้ย
เป็นจังหวะที่แบบกลัวพอดี
มาแต่
มันสูงพอดี
มาประเทศได้ละเว้ากันฮู้เรื่องติลันนะ
บ่ หลับตา หลับตาไว้
สู้ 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 สู้
เราเว้านำเขา
เอาลง
เว้านำเขารู้เรื่องบ่หั่นน่ะ เออ
โอ้ย
ขาจัง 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 เอาเร็ว เออ
โอ้ ที่ลงมือ
สู้ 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 สู้
ก้าวมาอีกข้างหน้า มันจะไกลไป มันจะเดิน
เราอยากโดดอยู่แต่เรา
เออ อยากโดดอยู่
พร้อมแล้ว
One
two three เร็ว เอา
เอา
ไป
อยากลงก็อยากลง อยากกระโดดก็อยากกระโดด อยากกระโดด
คันแม่นฝนบ่ตก เออ แม่น ลงบันไดมาซะ มันจะหัวใจวาย
ลงบันไดก็ลงบ่ได้เด้
ลงบันไดก็บ่ได้ขาจัง อ๋อ
ย่านเลยเด้บัดนี้
เออ โอ้ย ฝนก็ตก ขอฝนบัดนี้นะ
คุณทำได้ ว่าภาษาบ้านเพิ่นว่าจังไหนวะ คุณทำได้ บอกจังไหน บอกภาษาบ้าน
ว่าจังไหนวะ ภาษาบ้านเพิ่น
เออ ว่าภาษาบ้านเพิ่น
เออ
อะไรซุ่มมานำกันเขาบ่ขึ้นไปเอากันมะ
ตกลงจะโดดไม่โดดครับผมรอลุ้นครับรอลุ้น
ไม่อยากโดนนะ ไม่อยากโดดนะดูแล้วก็อยากโดด
อัน บ่ได้เปียกย้อนน้ำเด้อครับเปียกย้อนฝน
<laughs>
ไม่อยากโดดนะ เออ เหมือนกับเขามีแรงกดดันอะไรสักอย่าง
คันมันมืน คันเล่ามืนคุลุยบุบลงหันละนักเอิกนักใจเลย
เดี๋ยวคุณสันติจะสาธิตการโดดครับผม
อ่า อ่า อ่าอุ้ยคุณสันติหันหลังพร้อมตายฮะ
เอ้เว้ากันฮูเลียงบ่บ่ค่อยส่งใส่ว่าเพิ่นเว้ากันฮูเลียงบ่นี่นะ
เออ
ภาษาอังกฤษ
นี่ไงไอ้ตัวกดดันอยู่ข้างล่าง เออนี่ไอ้ตัวกดดันไอ้ตัว
โอ้นี่เพี้ยนนั่นเดียว
โอ
กดดันนี่
้ เออ
เออ
สงสัยข้างล่างกดดันว่าคำบ่โดดบ่ให้เมียนำติเนาะ
เออเออคันบ่ให้รถบ่ให้เมียนั่นเออ
เออ
ตายฮะ
เนี่ย
ไม่ให้เมียนะไม่ให้นอนนะ
เขามาตั้งเนี่ย
เออ
โหดจังกอช่องคนเนี้ย
เออ
เป็นเจ้าแม่จากเซี่ยงไฮ้เลยเนี่ย
โอ้ที่หลีที่
คนเสื้อดำคนเสื้อดำชื่อแม่นางหง
คนเกาหลีแต่บ่แม่นเซี่ยงไฮ้เกาหลี
จริงเสียค่อย
พัน โซ สาขา แบดเบิดซะนอนซุ่มถ่ายคลิปเนี่ยเนาะ
สง
<laughs>
นั่นโดดในแบดเบิดคัก
สัย 5 นาทีผ่านไป
เออ บาด
ๆยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
รอแล้วรออีกครับผม เออคุณนะ
เออ
เปลี่ยนมาสามท่าแล้วครับตอนนี้
อย่างอ่ะ
ก็ยังไม่โดด
เออ
ขึ้นไปเลยแบบ
ครับ
เออยานน้ำเข้าหูดังพอสันมานะนะ
เออมันสูง เอาเจ้าคือหู
เอา
<laughs>
เราบีบหูดัง
ดูลุงดู
พาเพื่อนลงพาเพื่อนโอ้
โอ้พอตู้นะพอตู้เราสิสาธิตเอาแม่พอตู้นะ
เออเออ
โอ้
พาเพื่อนลงซะพาเพื่อนลงอันตรายอันตราย เออพาลงพาลง
พาลงซะ
เออ
ว่า
ลุงขึ้นไปดูแล้วลุงก็ลง
ลุงก็ไปเจรจา
โอ้
พอตู้กับเอาซอย
เออเบ้าซอยได้ไงเออ
มาแต่ประเทศเดียวกันบ่
เออ
เสี่ยงจ่อยเจียเจียงเรือเสียงเสี่ยวจ่อยตาม
ไปไปโคตรอ่อน
ยังไม่โดด สงสัยเราไม่มีวาสนาในการดูมาแล้วโอ้
บ้าบ้าบ้า
สุดยอด โอ้โหสุดยอด
ยอด
เฮ้
เ
ยักษ์ว่าไงไม่อยากโดด
มา
มา
เออ เอาหายไปเลย
สุดยอด
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
สุดยอด สุดยอด สุดยอด
20 นาทีค่ะ 20 นาที
อ๋อ ชั่วโมงไป
โอ้ เขาว่ายน้ำเป็นอยู่ละเนาะ
เราก็ย่านคือให้เนาะ